แด๊กอดีตนักร้องนำวง Big Ass ประกาศปิดตำนานแด๊กรถแห่หลังโชคบอลคืนคิวกันแล้วจากกรณีก่อนหน้านี้ทางด้านบอลเชิญยิ้มโชครถแห่มาโหนกระแสโดยได้ออกมาเปิดใจโดยทางด้านของโชครถแห่มากับภรรยานัทเพื่อมาเปิดใจในรายการถึงเรื่องราวประเด็นดราม่าต่างๆพร้อมกับเคลียร์ใจของทั้งสองฝั่งเป็นครั้งแรกซึ่งต้องบอกเลยว่าในช่วงแรกก็เดือดไม่แพ้กันแต่ในตอนหลังทางด้านของหนุ่มกรรชัยได้เข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยจนทั้งสองฝั่งใจเย็นลงและตกลงกันว่าจะกลับไปรับงานคู่กันในคืนนี้ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งล่าสุดนักร้องชื่อดังแด๊ก Big Ass อดีตนักร้องนำวง Big Ass ได้ออกมาเคลื่อนไหวล่าสุดระบุข้อความว่าสรุปผมไม่ได้สักงานครับเขาคืนคิวกันแล้วปิดตำนาน แฮชแท็ก แด๊กรถแห่ดับฝันช่องทางรวยซึ่งก่อนหน้านี้แด๊ก Big Ass เองก็ได้ออกมาโพสต์เรื่องคิวงานเรียนเจ้าภาพห้าสิบงานที่โดนเทผมยินดีร้องรถแห่ครับ แฮชแท็ก แด๊กรถแห่ได้อยู่นะ แฮชแท็ก แต่งตัวรอเจ้าภาพขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ